ขยี้อนิเมะขอเสนอศึกจักรพรรดิสวรรค์หรือหนึ่งในใต้หล้าตอนที่629ขณะที่ร่างมนุษย์ปีศาจยืนอยู่แรงกดดันที่น่ากลัวก็ถูกปลดปล่อยออกมา เราจอมยุทธที่บนโลงศพต่างมองด้วยสีหน้าเคร่งขรึมพวกเขาตกใจจากแรงกดดันของปีศาจนั้นแม้แต่จอมยุทธขุมพลังเทียนจื้อจูขั้นเซิงบางคนยังรู้สึกกังวลเจียงหยาทรงพลังมากกระทั่งอยู่ระดับเทียนจื้อจูนขั้นเซิงระยะกลางยังอยู่อันดับต้นๆเผชิญหน้ากับนักรบแบบนี้แม้แต่มั่วเหอเทียนก็ไม่ได้เปรียบเว้นแต่เขาจะใช้ขวดเพลิงวารี มู่เฉินยืนเผชิญหน้ากับอีกฝ่ายหนึ่งเขาสัมผัสได้ถึงอันตรายเหมือนกันขณะตัวมู่เฉินจ้องมองเจียงหยาก็ปลดปล่อยเสียงคำรามและฟาดหมัดออกไป แล้วสมีสีม่วงดำนั้นกวาดไปทั่วด้วยความดุดันที่ไม่อาจอธิบายได้โจมตีใส่มู่เฉินทุกหมัดสามารถทำให้จอมยุทธขุมพลังเทียนจื้อจูนขั้นเซิงระยะต้นบาดเจ็บได้ เผชิญหน้ากับการโจมตีของเจียงหยามู่เฉินก็ไม่กลัวเขาคำรามร่างมหาเทพนิรันดร์ก็ลุกขึ้นและยกมือปะทะกับหมัดนั้น ทั้งสองปะทะกันทำให้มิติพังทลายลงเศษเสี้ยวมิติก่อตัวกลายเป็นพื้นที่ผิดเพี้ยนแม้แต่จอมยุทธบางคนที่อยู่ไกลๆก็ต้องล่าถอยออกไปเพราะกลัวว่าจะถูกกวาดเข้าไป ทั้งสองโจมตีใส่กันแบบไม่หยุดในเวลาไม่กี่นาทีก็ปะทะกันมากกว่าพันกระบวนท่าทว่ายังเป็นเรื่องยากที่จะหาผู้ชนะ เมื่อการต่อสู้ดำเนินต่อไปเจียงหยายิ่งโกรธหนักกว่าเดิม ดวงตาเขา มีชั้นสีม่วงมองไปยังมู่เฉินเขาค่อยๆยกมือดวงตาสีม่วงดำก็เบิกกว้าง เต็มไปด้วยรัศมีและความผันผวนที่น่ากลัว มองไปยังดวงตาคู่นั้นตัวเขารู้สึกเยือกเย็นถึงกระดูกนี่ช่างคุกคามเห็นชัดว่าเจียงหยาชักอดทนไม่ไหวแล้วและกำลังจะปลดปล่อยท่าไม้ตายออกมาสารเลวตายซะเจียงหยาคำราม อึดใจยกฝ่ามือขึ้นพร้อมดวงตาสีม่วง รัศมีนั้นใช้มิติพังทลาย ดวงตาวิญญาณปีศาจแสงปีศาจสังหารเทพเสียงคำรามที่เต็มไปด้วยจิตสังหารดังขึ้นทันทีที่ลำแสงปรากฏก็หายไป ทว่าตัวมู่เฉินรู้สึกเจ็บแป๊บที่ผิวหนังเนื่องจากอันตรายสีหน้าเขาเปลี่ยนไปแม้ว่าโดยรอบจะเงียบแต่เขาสัมผัสได้ถึงลำแสงที่ซ่อนอยู่ในความว่างเปล่าช่วงเวลาที่เขาเปิดเผยข้อบกพร่องเขาจะถูกฆ่า เป็นท่าไม้ตายที่ทรงพลังจริงๆเผ่าเซี่ยหลิงคู่ควรกับการครอบครองคุณลักษณะของทั้งสองเผ่าพันธุ์การโจมตีครั้งนี้อาจเทียบได้กับวิทยายุทธระดับเส้นธงขั้นสุดยอด36กระบวนท่าในตำนาน นอกจากนี้ยังมองไม่เห็นและซ่อนอยู่ในความว่างเปล่า จึงทำให้ยากต่อการป้องกันมู่เฉินเองก็รู้ดีว่าหากตนเองพยายามปลดปล่อยการโจมตี แม้จะจัดการทำลายพวกมันได้บางส่วนแต่ช่องโหว่ของเขาก็จะถูกเปิดเผยเผชิญหน้ากับลำแสงเหล่านั้นเขาไม่กล้าพอจะรับพวกมันแม้จะมีกายาเซิ่งก็ตาม พานุภาพเหลือลับจริงๆสายตามู่เฉินวูบวาบอึดใจก็สูดหายใจและนั่งบนท้องฟ้าเวลาเดียวกันร่างมหาเทพนิรันดร์ก็ทำเหมือนกันด้วย คัมภีร์โบราณปู่ซิ่ว ขณะทั้งสองนั่งลง ทั้งร่างมหาเทพนิรันดร์และมู่เฉินก็เปิดปากเสียงบทสวดโบราณก็ดัง บทสวดเก่าแก่มากราวกับว่าเป็นเสียงธรรมชาติเมื่อโลกถูกสร้างขึ้น คลื่นกระแทกก็ดังโดยมีมู่เฉินเป็นศูนย์กลางความว่างเปล่าเริ่มแปรปรวนลำแสงที่ซ่อนอยู่ก็เริ่มพังทลายเมื่อสัมผัสกับเสียงที่กระจายออกไปภายใต้ชุดเกราะใบหน้าเจียงหยาก็เปลี่ยนไปด้วยความไม่อยากเชื่อ เขาไม่เคยคิดว่ามู่เฉินจะสามารถตั้งรับกระบวนท่าสูงสุดของเขาได้ ต้องรู้ว่าต่อให้เป็นเหล่าประมุข32เผ่าใหญ่ นอกจากน้อยคนอย่างจอปีศาจเซิ่งเทียนอั้นเทียนและประมุขคนอื่นก็ยังกลัวจนหัวหด แต่ตอนนี้เขาไม่สามารถทำอะไรมู่เฉินซึ่งเป็นจอมยุทธขุมพลังต่ำกว่าเขาได้ ไปแม้จะตกใจแต่เจียงหยาก็ไม่กล้าลังเล ลำแสงที่ซ่อนในมิติก็พุ่งหามู่เฉิน ทว่าเมื่อคลื่นเสียงขยายออกไปก็เปิดเผยข้อบกพร่องแม้ลำแสงจะพยายามโจมตีแต่ก็สลายไปโดยคลื่นเสียง ไม่หนำซ้ำส่วนที่เหลือของเสียงยังควบคุมเจียงหยาทำให้ร่างกายสั่นสะท้านเกิดเส้นเลือดสีดำกระจายบนชุดเกราะราวก็ถูกเฉือนรอยเลือดสดไหลออกมาหน้ากากบนใบหน้าค่อยๆร่วงหล่นเผยเห็นใบหน้าซีดขาว ตัวมู่เฉินค่อยๆลืมตาสายตาเขายังคงสงบลึกซึ้งไม่อาจหยั่งรู้ได้มหาพันภพเป็นสถานที่ที่มังกรซ่อนพยัคฆ์หมอบแท้จริงแม้แต่จอมยุทธขุมพลังเทียนจื้อจูนขั้นเซียนก็ทรงพลังมากขนาดนี้ มู่เฉินก็เผยสีหน้าสงบออกจากดินแดนหวันมู่ไปซะศัตรูของมหาพันภพคือจักรวรรดิปีศาจไม่อยากนำไปยุ่งเกี่ยวกับผู้อื่นเจียงหยาก็ส่ายหน้าพวกเจ้าไม่สามารถเอาชนะพวกมันได้หรอก เจ้าทรงพลังมากนะ ดังนั้นข้าต้องเสี่ยงชีวิตเพื่อเอาชนะให้ได้เท่านั้นเจียงหยาไม่ได้พูดต่อแต่มองมู่เฉินมือเขาประสานเข้าด้วยกันสร้างเป็นตาประทับแปลกประหลาด เปลี่ยนแปลวิญญาณปีศาจพูดจบเขาก็อ้าปากเกาะบนล่างก็เริ่มละลายกลายเป็นของเหลวถูกดูดเข้าไป การระเบิดนั้นดังออกมาจากภายในร่างกายพลังงานสองสายปะทะกันและระเบิดด้วยพลังที่น่ากลัวยิ่งขึ้นเขากำลังประสานงานพลังปีศาจกับพลังหลิงมู่เฉินก็จ้องการปะทะระหว่างพลังทั้งสองสร้างพลังที่น่ากลัวขึ้นแต่ในทำนองเดียวกันเจียงหยาจะได้รับบาดเจ็บหนักจนอาจเสียชีวิต ร่างเจียงหยาก็หดลงพร้อมกับกากเลือดออกมาเพียงไม่กี่ลมหายใจการระเบิดก็หยุดร่างสัตว์ประหลาดปรากฏขึ้นร่างนั้นมีขนาดหลายจังร่างกายราวกับพื้นดินที่แห้งกังจนแตกออกม่านตาสีม่วงดำแปลกประหลาดปรากฏซึ่งวูบไหวด้วยรัศมีหลิงและรัศมีปีศาจที่น่ากลัวความผันผวนของการทำลายล้างแทรกซึมจากร่างสัตว์ประหลาดอย่างช้าๆทำให้สีหน้ามั่วเหอเทียนชิงเหยียนจิงและคนอื่นเปลี่ยนไปแม้แต่พวกเขายังรู้สึกหวาดกลัวกับพลังนี้ ใบหน้ามู่เฉินเองก็เปลี่ยนเป็นเคร่งขรึมเขารู้สึกว่าถูกคุกคามจนสัมผัสได้ถึงปากเหวแห่งความตายภายใต้สภาวะนี้เจียงหยาอาจจะต่อสู้กับจอมยุทธขุมพลังเทียนจื้อจุนขั้นเซิงระยะปลายได้ และภายใต้สภาวะนี้วันนี้แกต้องตายแน่นอนสัตว์ประหลาดนั้นพูดขึ้น มู่เฉินเองเนี่ยก็สูดหายใจ ในเมื่อเจ้าใช้ชีวิตเป็นเดิมพันข้าจะกลัวทำไม มู่เฉินมองเจียงหยาน้ำเสียงเต็มไปด้วยไอสังหารข้ารู้สึกถึงโชคร้ายที่เผ่าเซี่ยหลิงของเจ้าต้องเผชิญแต่ถ้าเจ้าต้องการให้ครอบครัวและสหายของข้าอยู่ในสถานะเดียวกับเจ้าวันนี้ข้าก็จะทำลายสิ้นซากเมื่อคำพูดสุดท้ายนั้นดังก้องมู่เฉินประสานมือในเวลาเดียวกันร่างมหาเทพนิรันดร์ก็ยืนขึ้นและก้าวออกไปรวมกับร่างกายเขา เมื่อชิงเหยียนจิงและคนอื่นเห็นภาพนั้น นั่นคือทักษะเหยินฟาเหอยี่เฉินเอ๋อหยุดเดี๋ยวนี้ทักษะนี้มีเพียงจอมยุทธขุมพลังเทียนจื้อจูนขั้นเซิงระยะปลายที่สามารถทนได้ตัวมู่เฉินก็หลับตาตัดเสียงทั้งหมดออกจากประสาท ทักษะเหยินฟาเหอยี่ คนวิทยายุทธรวมเป็นหนึ่งทักษะเหยินฟาเหอยี่คนวิทยายุทธรวมเป็นหนึ่งเสียงดังในหัวใจร่างมหาเทพนิรันดร์ก็สวมเข้าใส่ในร่างมู่เฉิน อึดใจต่อมารัศมีก็ระเบิด ทุกรัศมีบรรจุด้วยพลังน่ากลัวมหาสมุทรพวยพุ่งขึ้นมู่เฉินพร้อมกับแรงกดดันที่น่ากลัวไทมิติแตกเป็นเสียงพลังงานหลิงทรงพลัง แม้แต่จอมยุคขุมพลังเทียนจื้อจูนขั้นเซิงระยะกลางยังมีใบหน้าเปลี่ยนไปที่ด้านนอกขอบเขตค่ายกลดับแสงพันปีศาจชิงเทียน ชิงสันปู่ซื่อก็สัมผัสได้ ก่อนจะมองไปยังมู่เฉินด้วยการตกใจ เขากำลังจะใช้ทักษะเหยินฟาเหอยี่เขากล้าหาญเกินไปแล้วไม่ต้องพูดถึงว่าเป็นของร่างมหาเทพนิรันดร์ด้วย หลังจากได้รับการขัดเกลาตามกาลเวลาและบรรจุด้วยพลังนิรันดร์กระทั่งจอมยุทธขุมพลังเทียนจื้อจูนขั้นเซิงระยะปลายยังไม่กล้าจะใช้ทักษะนี้ สีหน้าทั้งสามเต็มไปด้วยความกังวลพวกเขารู้ว่าร่างมหาเทพนิรันดร์ทรงพลังเพียงใด พวกเขาจึงรู้ในธรรมชาติว่าแม้แต่กายยาเซิงของมู่เฉินยังยากลำบากมากในการแบกรับต่อสิ่งนี้และภายใต้สายตากังวลทุกคนคือหลิงภายในร่างกายมู่เฉินก็พวยพุ่งขณะเดียวกันร่างกายเขาเริ่มขยายขนาดขึ้นพร้อมกับมัดกล้ามบนร่างกาย ตอนนี้เขาดูน่ากลัวมาก เมื่อมัดกล้ามเหล่านั้นปีออกเลือดสดก็หยดร่างกายถูกย้อมด้วยเลือดรอยแตกเริ่มกระจายบนร่างกายราวกับว่าเขาเป็นกระเบื้องเคลือบ นั่นเป็นเพราะร่างกายเขาไม่สามารถทนต่อการขยายตัวของคลื่นหลิงได้ เฉินเอ๋อใบหน้าชิงเหยียนจิ้งก็ซีดคือหลิงรอบตัวเริ่มผันผวน ชิงเหยียนจิ้งตั้งสมาธิอย่าพีผาม ไทหมิงเนี่ยตะโกนพวกเขาทั้งห้าเป็นเสาหลักของเราจอมยุทธแห่งมหาพันภพเพื่อทำลายล้างพลังชีวิตของเทพปีศาจจักรพรรดิหากชิงเหยียนจิ้นออกไปจะทำให้เกิดช่องโหว่ในการหมุนเวียนค่ายกล ในเวลาแบบนี้ ช่องโหว่เพียงเล็กน้อยจะทำให้สถานการณ์พลิกผัน ชิงเหยียนจิ้งเองตระหนักได้นางจึงทำได้เพียงกัดฟันบังคับตัวเองเบี่ยงเบนความสนใจจากมู่เฉินร่างมู่เฉินตอนนี้ยังคงระเบิดอย่างต่อเนื่องดูเหมือนว่าถ้าไม่ปีแตกออกจากร่างการขยายตัวของพลังภายในก็จะไม่หยุด หัวใจของเขาเกิดความผันผวนเนื่องจากคลื่นหลิงรุนแรงในร่างกายเขาไม่สามารถควบคุมพลังได้เขาทำได้เพียงกัดฟัน และพยายามเต็มที่เพื่อควบคุมคลื่นหลิงให้มากสุดเท่าที่ทำได้เพื่อหมุนเวียนทักษะนี้ขณะตัวมู่เฉินพยายามเต็มที่เพื่อควบคุมสถานการณ์เจียงหยาก็สังเกตเห็นสิ่งนี้เพราะกับรอยยิ้มน่ากลัวร่างสัตว์ประหลาดก็ทะยานเข้ามา ทุกคนกันไว้หน่อยเมื่อเจียงหยาพุ่งเข้ามาจอมยุทธ10 กว่าคนก็ทะยานออกไป โดยมีลั่วลี่นำทัพได้แต่พวกเราคงไม่สามารถลังไว้ได้นานนักดังนั้นช่วยราชันมู่ฟื้นตัวให้เร็วที่สุดเท่าที่ทำได้ เราจอมยุทธไม่ลังเลเนื่องจากมีเพียงมู่เฉินที่สามารถเผชิญหน้ากับประมุขเผ่าเซี่ยหลิงได้ ลั่วลี่ก็ปรากฏตัวเบื้องหน้ามู่เฉิน ฝ่ามือนั้นประสานกับแผ่นภาพโบราณ นี่คืออาวุธมหาสวรรค์ของเผ่าไทหลิงแผ่นภาพวิญญาณโบราณ ตัวนางบอกได้ว่าตอนนี้มู่เฉินกำลังสูญเสียการควบคุมคลื่นหลิงแผ่นภาพวิญญาณโบราณสามารถจัดระเบียบคลื่นหลิงได้และภายใต้แผ่นภาพแม้แต่คลื่นหลิงรุนแรงก็ยังเชื่องแต่ว่าคลื่นหลิงของร่างมหาเทพนิรันดร์มาจากแก่นอมตะดังนั้นแม้แต่แผ่นภาพวิญญาณโบราณก็ไม่สามารถควบคุมได้ทั้งหมดแต่ก็ช่วยมู่เฉินคลายความกดดันได้บ้างลัวลี่ก็มีใบหน้าเคร่งขรึมรีบสร้างตาประทับขึ้นแผ่นภาพวิญญาณโบราณขี้ออกก่อนจะลอยอยู่เหนือศีรษะมู่เฉินความอบอุ่นส่องลงมาปกคลุมร่างกายมู่เฉินเอาไว้ ภายใต้รัศมีกระจ่างใส คือหลิงรุนแรงภายในร่างกายมู่เฉินก็อ่อนลงมีไอเยือกเย็นลบล้างคลื่นหลิงรุนแรงมู่เฉินรีบคว้าโอกาสเทพลังลงไปในทักษะเทพทันที วิชาสามพิสูจน์พริบตาร่างรองทั้งสองปรากฏพวกเขายื่นมือไปแตะไหล่มู่เฉินเชื่อมโยงให้คลื่นหลิงที่ระเบิดภายในร่างกายไหลเข้าสู่ร่างรองทั้งสอง ร่างรองทั้งสองมีต้นกำเนิดมาจากมู่เฉินจึงสามารถรับคลื่นหลิงแก่นนิรันดร์ได้บ้าง มิฉะนั้นแม้แต่จอมยุทธขุมพลังเทียนจื้อจุนขั้นเซิงระยะปลายก็ไม่กล้าดูดซับคลื่นหลิงเข้าสู่ร่างกายพวกเขา เมื่อมีร่างรองทั้งสองช่วยการอาละวาดภายในร่างกายมู่เฉินก็เริ่มนิ่งแม้เขาจะยังรู้สึกเจ็บปวดแต่ก็ไม่มีการระเบิดอีกต่อไป ขณะรัศมีเริ่มไหลเวียนบนพื้นผิวของมู่เฉินแม้แต่เส้นผมก็เริ่มโปร่งใส เพียง10 ลมหายใจร่างกายมู่เฉินก็คล้ายกับกระจกใสขณะยืนตั้งงานบนท้องฟ้าเอิบอาบด้วยแรงกดดันที่ไม่สามารถอธิบายได้ประหนึ่งพระพุทธรูปโบราณร่างกายเริ่มเปล่งประกายโบราณราวกับว่าเขาผ่านยุคดั้งเดิมและรอดพ้นจากการกัดกร่อนของกาลเวลา ชิงเหยียนจิงและจอมยุทธคนอื่นมองภาพนี้ด้วยอาการตกใจไม่มีใครคิดว่ามู่เฉินจะบรรลุเป้าหมายได้ เป็นเช่นนี้เองเขาใช้วิชาสามพิสูจน์ดูดซับพลังของร่างมหาเทพนิรันดร์แม้ว่าจะเป็นเพียงแค่ชั่วคราวแต่เขาก็ยังทำได้ตอนนี้เขาคงสามารถสู้กับจอมยุทธขุมพลังเทียนจื้อจุนขั้นเซิงระยะปลายได้แล้ว พวกเขาสบตากันอดอุทานไม่ได้มีหน้าล่ะมู่เฉินถึงกล้าทำที่แท้มีแผนแต่วิธีนี้น่าตกใจอย่างยิ่ง บนท้องฟ้ามู่เฉินลืมตาขึ้นม่านตาสีดำเปลี่ยนเป็นโปร่งแสงราวกับว่า กินลึกยิ่งกว่าท้องฟ้าแห่งทางช้างเผือก มู่เฉินหันไปมองร่างรองทั้งสองตอนนี้พวกเขามีร่างโปร่งใสแต่ไม่สามารถขยับได้เนื่องจากพลังในร่างกายรุนแรงเกินไปเมื่อเคลื่อนไหวอาจระเบิดได้ ทว่าตัวมู่เฉินกลับมองไปยังร่างรองนั้นด้วยแววตาวูบวาบ เนื่องจากเมื่อสักครู่เขาเหมือนจะเกิดความเข้าใจบางอย่างซึ่งก็คือขั้น3ของวิชาสามพิสูจน์สามพิสูจน์ในตำนานนี่เป็นสิ่งที่แม้แต่จักรพรรดิฟ้ายังแตะไม่ถึง ตอนแรกตัวเขาก็ไม่สามารถเข้าถึงได้แต่เมื่อเขาเทพลังลงไปในร่างมหาเทพนิรันดร์ให้กับร่างรองทั้งสอง ทั้งสามก็เหมือนจะสัมผัสถึงบางสิ่งที่ลึกซึ้งได้ มู่เฉินก็คิดแต่ก็ระงับเอาไว้ ดวงตาเปล่งประกายเขามองไปยังเจียงหยาที่กำลังสู้กับเหล่าบรรดาจอมยุทธ10 กว่าคน แต่ช่างดูดุร้ายเหมือนเสือในฝูงแกะ เขาโบกมือคนอื่นๆก็ถูกซัดกระเด็นออกไปแต่ขณะเจียงหยากำลังเริ่มลงมือสังหารร่างกายก็เริ่มแข็งทื่อเขารู้สึกว่ากำลังถูกจ้องโดยยมทูตทำให้เขารู้ว่าตัวเองจะต้องทนทุกข์ทรมานจากการทำลายล้างหากเคลื่อนไหวแม้แต่น้อย เขาเองเงยหน้าม่านตาสีม่วงดำก็มองไปยังร่างโปร่งใส พร้อมกับรู้สึกถึงอันตราย มู่เฉินซึ่งอยู่ภายใต้สภาวะนี้ทำให้เขารู้สึกหวาดกลัวมากเมื่อมองไปที่เจียงหยามู่เฉินก็ยิ้ม ก่อนจะหายวับ เจียงหยาตัวแข็งทื่อก่อนจะถอยออกไป ในเวลาเดียวกันคือหลิงสีม่วงดำก็กวาดออกไปและก่อตัวเป็นชั้นการป้องกันร่างของมู่เฉินปรากฏต่อหน้าเจียงหยาเขามองไปยังการป้องกันนั้นก่อนจะชกออกไป เมื่อชกไปแล้ว รัศมีโบราณก็รวมตัวกันท้องฟ้าก็พังลงมาคือหลิงเพิ่มพูนในทิศทางของหมัดนั้น หมัดพุ่งลงมาล้าวกระดวงอาทิตย์ การป้องกันของเจียงหยานั้นพังทลาย เขาส่งเสียงโหยหวน หมุนเวียนคลื่นพลังทั้งหมด ลวดลายน่ากลัวนั้นปรากฏ ดวงอาทิตย์ ก็คอยลงมาปะทะกับแขนปีศาจ แสงนับไม่ถ้วนก็รวมตัวกัน มากจนแม้แต่ชิงเทียน และจอปีศาจเซิ่งเทียนยังต้องหันไปมอง ขณะการปะทะยิ่งใหญ่เกิดขึ้น ท้องฟ้าก็ถล่ม ทุกคนเห็นดวงอาทิตย์ตกลงมาบดบังรัศมีปีศาจ แขนทั้งข้างของเจียนหยาระเบิด เสียงร้องดังขึ้น เจียงหยาก็กระเด็นกลับไป ร่างกระแทกบนภูเขา ภูเขาเหล่านั้นก็พังทลาย เจียงหยาถูกฝังเอาไว้ ร่างเต็มไปด้วยเลือด ครึ่งหนึ่งของร่างกายเขาแหลกเละไปแล้ว ทุกคนต่างสูดหายใจ โดยเฉพาะมั่วเหอเทียน เต็มไปด้วยอาการตกใจและความกลัว ถ้าเขาไม่ได้ใช้ขวดมหาเพลิงวาลี เขาอาจถูกฆ่าตายทันทีด้วยหมัดนี้ ไอ้หนูนั่น มั่วเหอเทียนมองร่างเกือบกลายเป็นแก้วนั้น โดยที่มุมปากกระตุก เขาถอนหายใจอย่างช่วยไม่ได้ เพราะเขารู้ดีถึงการเติบโตอย่างแข็งแกร่งเช่นนี้ ไม่มีโอกาสที่เผ่ามั่วเหอจะได้รับร่างมหาเทพนิรันดร์คืนแล้ว เพราะชายคนนี้กำลังเข้าใกล้ระดับตำนานแล้ว ตำนานเทพจอมยุทธที่เคยแข็งแกร่งสุดแห่งมหาพันภพ เทพจักรพรรดินิรันดร์โอเคครับเจอโอกาสหน้าคลิปหน้าบ๊ายบายไปแล้วเด้อ